สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องรจนาครัวคนเดินป่านะคะสำหรับวันนี้รจนาก็พามาเดินอยู่ตรงข้างหน้า กระท่อมหรือว่าโคกหนองนานะคะ อยู่ตรงถนนทางเข้านี่แหละค่ะ อยู่ข้างหลังของรจนาจะเป็นนาดำของรจนานะคะสองบิ้งที่เมื่ออาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะคะดำตอนนี้กล้าก็ขึ้นเขียวแล้วค่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะ เป็นหอยเชอรี่นะคะที่กัดกิน ข้อดีของการมีน้ำขังก็คือมันไม่มีหญ้านะคะ ส่วนข้อเสียก็คือหอยค่ะ หอยเชอรี่มันกัดกินต้นข้าว แล้วก็ทำให้ต้นข้าวตายนะคะ เราต้องไปถอนกล้ามาสามเขาเรียกว่าสามหรือว่าแซมนะคะ <laughs> ไปลกกามาแซม ไปลกกามาสามนั่นแหละจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเอิ้นเนาะ ตอนนี้รจนาก็พามาเดินดูบรรยากาศรอบๆโคกหนองนานะคะ ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ไม่มีแดดแต่หัววันเลยค่ะ ปกติทุกวันจะมีแดดจนถึง5โมงเย็นถึง6โมงเย็นเลยนะคะ แดดเยอะมากวันนี้เมฆค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่มีแดดตั้งแต่บ่าย3โมง เดี๋ยวรจนาจะพาไปดู เรือนรจนานะคะ ว่าถึงไหนแล้ว อัปเดตถึงไหนแล้ว แล้วก็ไปดูแปลงผักกัน เมื่อเช้ารจนาแวะไปดูแปลงผักเห็นมีต้นเล็กๆมันขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หลังจากที่เราอัปเดตเรือนรจนาแล้วก็ดูแปลงผักเสร็จรจนาก็จะไปเข้าครัวทำกับข้าวนะคะ เตรียมข้าวเย็นกินนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้รจนาอยู่ในแปลงผักนะคะ ผักเกิดแล้วค่ะ ปลูกได้ประมาณ2-3วันนี่แหละค่ะ ก็เกิดแล้วนะคะ เกิดเร็วมากเลยค่ะ ที่รจนาให้ดูแปลงนี้รจนาจะปลูกรวมกันเลยนะคะ หว่านรวมกันเลย ก็จะมีกวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาว ผักกาดขาวใหญ่อะค่ะ ที่ คนบ้านนอกชอบเอาไปจิ้มน้ำพริกกินนะคะ มันจะเป็น ผักกาดกอเขียวๆอะค่ะ ขึ้นเยอะมากเลยค่ะ มันขึ้นถี่เพราะว่ารจนาก็หว่านๆแล้ววันนั้นก็มืดด้วยเนาะ ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ถ้ามันเกิดแตกใบแตกอะไรออกแล้ว เดี๋ยวรจนาจะแยกออกไปแต้มที่อีกแปลงหนึ่งนะคะ ให้มันขยายใหญ่นะคะ ตอนนี้มันแออัดกันอยู่ เดี๋ยวรจนายัง ยังเหลือแปลงว่างไว้อยู่แปลงหนึ่งเพื่อที่จะเอาออกอะค่ะ เอาออกมาเพาะต่างหากนะคะ แล้วก็ผักบุ้งอีกแปลงนั้นของรจนาไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นบ้างหรือยังนะคะ ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ก็เหมือนจะมีขึ้นบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ผักบุ้งรจนายังไม่ขึ้นเลยค่ะ ยังไม่มีเลยผักบุ้งนะคะ ส่วนอันนั้นก็จะเป็นพริกนะคะ พริกแล้วก็มะเขือเทศ นี่ขึ้นเร็วมากเลยค่ะ คือเราเห็นเราเอาลงดินแค่วันสองวันแล้วมันโตเรารู้สึกแบบ โอ้ยรู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ามันเกิดเร็วมากเลยค่ะ <laughs> รจนาชอบกินพริกค่ะ ปลูกไว้สัก 4-5 ต้น แล้วก็ตรงข้างหน้ากระท่อมก็ปลูกไว้เหมือนกันนะคะ ในแปลงนี้ก็ปลูก แต่ว่ายังปลูกไม่หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาให้พวกนี้มันโตขึ้นสักนิด พวกคะน้ากวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาวใหญ่นะคะ เดี๋ยวรจนาจะต้องแกะออกมาแต้มนะคะ ให้มันมีพื้นที่เจริญ เสียงฟ้าร้องมาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เรือนรจนา ตีปั้นลมแล้วก็ขึ้นจั่วแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงได้มุงหลังคาแล้วค่ะ ก็จะมีลิงอยู่ข้างบนด้วย พี่นายนะคะ น้องเอิร์ธนั่งอยู่ข้างล่างนะคะ น้องเอิร์ธเพิ่งลงมาเมื่อกี้ก็ขึ้นไปช่วยพ่อข้างบนหลังคาเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลิกงานแล้ว แล้วก็ตาก็กลับบ้านแล้ว ปู่ก็กลับบ้านแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่พี่นาย ทักทายแน่
สวัสดีครับ
<laughs> ได้ยินแต่เสียงมืดไปหมดเลยค่ะ <laughs> วันนี้ครึ้มๆ อากาศดีค่ะ ทำไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ พี่นายบอกว่าบ้านทั้งหลังนี้ยากตัวเดียวค่ะ ก็คือตัวจั่วแหลมๆนี่แล้วก็ตัวเหงา ตัวที่มันเป็นจะงอยจะงอย <laughs> ของรจนานะคะ พี่นายบอกว่าทั้งหลังยากแค่ตรงนี้ตรงเดียวแค่นั้นเอง <laughs> ทำยากมากเลยค่ะ ไปหาซื้อทั่วนางรองก็ไม่มีนะคะ เจริญสุขยังไม่มีเลยนะคะ เจริญสุขครบครันเรื่องแต่งบ้านยังไม่มีเลยนะคะ อำเภอนางรอง แล้วก็อำเภอในตัวอำเภอของบ้านรจนาก็คืออำเภอโนนดินแดงนะคะ ร้านที่ค้าวัสดุก่อสร้างหรือว่าเครื่องแต่งบ้านไม่มีตัวนี้ขายเลยนะคะ นอกจากเราจะต้องสั่งมาจากร้านเขาข้างนอกนะคะ ที่เขารับทำนะคะ ตรงนั้นพี่นายก็เลยให้ซื้อไม้ไปซื้อไม้ที่โรงเลื่อยมานะคะ แล้วก็มาทำเองนะคะ ตัวนี้เพราะว่าหาซื้อยากมาก แต่ถ้าจะหาซื้อก็คงจะได้นะคะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงมากเลย เพราะว่าขนาดเราซื้อไม้มาทำเองไม้แค่4แผ่นนะคะ อยู่ที่ 6,000 บาทเลยนะคะ อันนี้เราแค่ได้ไม้มาเป็นไม้ปกติธรรมดาที่เขาเลื่อยมาแบบมาให้เรา4แผ่นปกติเลย แล้วเราก็มาใส่แล้วก็มาทำเองนะคะ น้องเอิร์ธ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่มีเสียงค่ะ น้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธผู้ ไม่มีเสียงค่ะ ใครได้ยินเสียงน้องเอิร์ธนี่กรี๊ดใหญ่เลยนะคะ FC หลายท่านนะคะ ปลื้มน้องเอิร์ธอยู่ <laughs> เอ็นดูน้องเอิร์ธนะคะ น้องเอิร์ธไม่ค่อยพูด แต่ว่าอยู่กับแม่นี่พูดเก่งนะคะ พูดเก่งแล้วก็หยอกเก่งด้วยนะคะ เห็นบางคลิปนี่จะหยอกหมา อุ้มหมาหยอกอะไรอย่างนี้นะคะ
ตัวนี้แหละทำยากตัวนี้
ตัวแหลมๆ
เป็นอาทิตย์เลยกว่าจะได้ <laughs>
<laughs> ก็จะช้าที่ตัวนี้นะคะ ตัวจั่วตัวปั้นลมแหลมๆตัวนี้ตัวเหงาเนี่ยค่ะ ช้าเป็นอาทิตย์เลยจะติดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ที่ทำอยู่
ว่ารจนาชอบตรงนี้แหลมๆเนี่ย
มันมีทั้งหมด4ตัวนะคะ
ก็แหลมได้แค่นี้แหละ เพราะไม้ มันจำกัด
ไม้มันหน้า10นะคะ ไม้ ถ้าไม้หน้ากว้างกว่านี้ก็จะได้แหลมแล้วก็สูงกว่านี้ ความจริงรจนาต้องการแหลมๆแล้วก็สูงกว่านี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากไม้มันจำกัดแล้วก็ราคาด้วย ถ้าเราอยากสั่งไม้หน้ากว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าราคาสูงมากเลยค่ะ เพราะว่าขนาดนี้ยังแผ่นละ 1,400 1,500 นะคะ 10 นิ้ว 4 ศอกนะคะ ตก 6,000 นะคะ 4 ตัวนะคะ ถ้าเราไปให้เขาทำน่าจะแพง อันนี้รจนาไม่ทราบราคานะคะ สำหรับใครที่พอทราบราคาก็ช่วยเม้นแจ้งมาหน่อยก็ได้นะคะ บ้านอันนี้ทำเองออกแบบเองนี่ค่อนข้าง แน่นหนาทนทานแข็งแรงค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตั้งแต่ฐาน footing ยันหลังคาบ้านเลยนะคะ แม้กระทั่งเหล็กที่เราใช้นะคะ เป็นขนาด เท่ากับ แทบจะเท่ากับตึกหรือทาวน์เฮาส์เลยก็ว่าได้นะคะ เป็นสามารถต่อได้ถึง3ชั้นเลยทีเดียวนะคะ มีคนที่รู้ผู้รู้นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห ถ้าเท footing ขนาดนี้สามารถทำตึกได้3ชั้นเลยนะคะ ขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กังวล
เอาขนาดนั้นเลยนะ
เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ วัสดุทุกอย่างนี่แน่นหนาทนทานนะคะ เดี๋ยวรจนาจะพาเข้าไปทำกับข้าวต่อเลยละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ สำหรับเรือนรจนาก็วันนี้ก็อัปเดตแค่นี้นะคะ รอบหน้าก็น่าจะได้มุงหลังคา เดี๋ยวรจนาจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปเข้าครัวทำกับข้าวกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในครัวกับรจนาแล้วนะคะ วันนี้รจนามีน้ำพริกปลาทูเหมือนเดิมนะคะ วิธีทำก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คั่วพริกดิบนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะ คั่วให้สุกแล้วก็ตำนะคะ แล้วก็ทอดปลาทูแล้วก็แกะใส่นะคะ แล้วก็ตำ วันนี้มีน้ำพริกปลาทูผักต้มนะคะ เดี๋ยวรจนาจะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ นี่ค่ะ อาหารเย็นรจนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็น้ำพริกปลาทูแล้วก็ไข่ต้มนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปกินข้าวพร้อมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้รจนาจะพาไปกินข้าวพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันตอนสักเย็นๆนะคะ รอพี่นายอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มากินข้าวกันนะคะ
ตอนนี้ก็ฝนตกปรอยๆครับผม รจนาก็กำลังอาบน้ำอยู่ครับ ผมเห็นพระอาทิตย์ตกสวยก็เลยจับกล้องมาถ่ายให้พี่น้อง FC ได้ชมกันครับ บรรยากาศยามเย็นๆ สวยมากเลยครับ พระอาทิตย์ตกดิน อีกประมาณสัก1 เดือนครับ ทุ่งนาก็จะเขียวขจีไป มีแต่ข้าวเลยครับ สวยมากเลยครับ ตะวันตกดิน กับบรรยากาศฝนตก ปรอยๆ หรือว่าฝนตกละลืมละลืม <laughs> ภาษาโคราชครับผม ก็บ้านผมก็เรียกฝนตกละลืมละลืมเหมือนกันครับผม เรือนรจนาก็ตีปั้นลม แล้วก็เชิงชายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่เก็บสีครับ เก็บสีแล้วก็ โป้สีตรงไหนที่เป็นรอยตะปูครับ ก็จะมีรอยถลอกอยู่ครับ เพราะว่ายกขึ้นไป ที่ทาสีไว้ก่อนแล้วก็จะมีรอยถลอก เราก็เก็บสีอีกครั้งหนึ่งครับผม ทำยากมากเลยครับ ปั้นลมของเรือนรจนานี่ <laughs> ทำเป็นอาทิตย์เลย นี่ครับไอตัวจะงอยจะงอยตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าตัวเหงาครับ ก็ทำยากครับ ข้างบนก็จะใหญ่เนาะใหญ่ขึ้นไป ก็จะใช้ไม้สองแผ่นครับ มาประกบกันอยู่ข้างบน ตัวเหงาของรจนา พระอาทิตย์กำลังสวยเลย ก็พรุ่งนี้ก็เก็บสีครับเมื่อรืนก็น่าจะได้มุงหลังคาแล้วครับผมเดี๋ยวยังไงก็ดูช่องรจนาคน โอ้ดูช่องรจนาครัวคนเดินป่าครับ จะอัปเดตให้พี่น้อง FC ได้ชมกันครับ ตอนมุงหลังคาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำก่อนครับ จะได้มากินข้าวกัน
เฮ้ย ลุงกินน้ำ รจนาอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้ยังไม่ทันได้สังเกตท้องฟ้าเลยค่ะ ลุงกินน้ำ ชัดมากเลยค่ะ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัด รจนาเห็นบ่อยมากเลยนะคะ ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านรู้สึกว่าจะเห็น 3-4 ครั้งแล้ว อาจจะมีหลายกว่านั้น แต่ว่ารจนาไม่เคยได้แหงนมองขึ้นข้างบนนะคะ ทุกครั้งเลยที่มีฝนตกปรอยๆแบบนี้จะมี ลุงกินน้ำทุกครั้งเลยนะคะ ตอนเด็กๆมีความเชื่อกันว่า ห้ามชี้ไม่งั้นนิ้วจะกุด <laughs> เป็นความเชื่อของเด็กๆนะคะ ไม่กล้าชี้เลยนะคะ เห็นก็พากันมอง มันก็มีความเชื่ออะไรที่ แปลกๆพิลึกพิลึกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนเด็กๆห้ามนู่นห้ามนี่ ตอนนี้ก็จะมีเสียงกบเสียงเขียดร้องนะคะ น่าจะเริ่มจางๆหายแล้วล่ะค่ะ สวยนะคะ เสียงกบเสียงเขียดก็ฮ้อง มื้อนี้บ่ทันได้ยินเสียงพระสวดเลย มื้อนี้มีแต่เสียงลมเด้อจ้ะนี่ เสียงลมพัดไปหญ้าคาปลิวแว่นๆอยู่ เงียบดีค่ะวันนี้ วันนี้ฝนตกแต่วัน ฝนปรอยๆสงสัยคน ออกไปทำไร่ทำนาก็น่าจะรีบเข้าบ้านแต่หัววันน่าจะกลัว ฝนตก มาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้าบัดทีนี้
<laughs>
น้องเอิร์ธกลับแล้วค่ะ ไม่หิวข้าวค่ะ เพราะว่ากินขนมเยอะตอนบ่ายๆก็กินขนมนะคะ กินน้ำหวานกินอะไรก็เลยไม่หิวข้าว
โอ้มื้อนี้มี สะเดาครับ มีสะเดาด้วย ผักเยอะมากเลยโอ้มะเขือ ขาดแต่มะเขือพวง <laughs> ปลาทูครึ่งตัว อ๋อปลาทูตัวหนึ่งมาตำอันนี้บ่โอ้น่าทานมากเลยครับผม
ใช่จ้ะ กิน
ของโปรดเลยครับ
ตอนเย็นเขาบอกว่าให้กินเหมือนยาจกค่ะ เพราะว่า
กินเหมือนยาจกดิ
กินแล้วก็นอน
<laughs> กินเหมือนยาจก กินเอาสะพุงกลางเลย เอามาครับพี่น้อง FC ทุกท่านกินข้าวเย็นด้วยกันกับผมและก็รจนาครับผม เอาใครที่ยังไม่ทันได้กินข้าวเย็นก็สต็อปเอาไว้ก่อนครับแล้วก็รีบไปหาสำรับกับข้าวมากินพร้อมกันเลยครับผม อร่อยแน่นอนครับผม
น้ำพริกปลาทูค่ะ เป็นเมนูที่ทำกินบ่อยค่ะ แล้วก็
ไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ คือมันเป็นอาหารประจำของภาคอีสาน ภาคกลางทุกภาคเลยก็ว่าได้นะคะน้ำพริกปลาทูเนี่ย
<chuckles>
เป็นอาหารชั้นเลิศ แล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ
อืม
อาหารเลิศหรูกว่า
เพื่อสุขภาพ
ภัตตาคารด้วย <laughs>
มีไอโอดีนเพราะว่าเป็นอาหารทะเล <chuckles> ปลาทู <chuckles> อยู่ภัตตาคารก็มีน้ำพริกปลาทูคือกันบ่แม่นติ
อืม ก็ แล้วแต่หม้องแล้ว
อืม สะเดาคือบ่ขม หน้านี่สะเดายังบ่ทันออกบ่แม่นเหรอ
บ่ขมติ
อืม
มา บ่ขมอีหลีนะ
อืม บ่ค่อยขมดอก กินกับน้ำพริกพอดีเลย
อืม
ขมปะแล่มๆ
น้ำพริกปลาทูผักต้มลืมให้ดูหน้าตา <laughs> แต่ก็ถ่ายให้ดูแล้วล่ะค่ะ
เด็กๆชอบมากเลยน้ำพริกปลาทู
ผักอันนี้แหละค่ะที่รจนาปลูกอยู่
ผักเหยาะติ
ผักกาด ผักกาดเนาะ
อืม
ผักกาดขาวใหญ่ เห็นเขาเอิ่นนะ
กินกับเมนูหยังก็ได้เนาะ แล้วก็ กินกับจิ้มจุ่มก็ได้ กินข้าวฟังเสียงเพลงครับผม
เพลงหยัง
นั่นดิ
<laughs> เสียงเขียด <laughs>
เสียงกบเสียงเขียด <chuckles> ร้องระงมงมงวยเลย มีก้างด้วย ครับ
เมื่อก่อนไม่ชอบกินสะเดาค่ะ
อ๋อ
กินไม่เป็นเลยขม พอไปเจอสะเดาหวานที่ทำงานน้องเขาเอามาให้กิน ก็เลยกินตั้งแต่นั้นมาเลยค่ะ สะเดาหวาน มันไม่ขมอะค่ะ ก็เลย กินได้
น่าปลูกอยู่ครับสะเดา
ก็จะปลูกมันแล้ว ปลูกอยู่
ปลูกแล้วก็แต่งกิ่งไม่ต้องให้มันสูง ขมปะแล่มปะแล่มพอดีเลยอ่ะสะเดา ขนาดว่าจะกินเหมือนยาจกนั่นเนี่ย <chuckles>
บอกว่าให้กินผักเยอะๆ
อ๋ออีกเหรออืม
ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง แสบนะนี่สะเดานะ แสบเสียเลย
แซ่บอยู่
ค่ะรจนากับพี่นายก็ กินข้าวอิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่นายก็ไป เข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็รจนาก็เก็บข้าวเก็บของ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งเล่นสักพักนะคะ เสียงกบเสียงเขียดร้อง ไม่หยุดเลยค่ะ วันนี้เสียงจักจั่นเลไลนะคะ อากาศเย็นดีค่ะ อยู่ข้างนอกนี่รู้สึกว่าพอตกเย็นมาอากาศจะเย็นทุกวันเลยนะคะ ไม่มีร้อนอบอ้าวนะคะ ตอนกลางวันนี่แดดร้อนจัดมากเลยนะคะ แล้วก็พอตกเย็นสัก6 โมงเย็นมาก็เริ่มมีลมเบาๆนะคะ แล้วก็ อากาศดีค่ะ อากาศดีมากเลย อากาศเย็นนะคะ บางครั้งถ้าเรานั่งเล่นข้างนอกไปนานๆก็หนาวเลยด้วยซ้ำไปนะคะ อ้าวชาโค เพิ่งให้ข้าวหมาเสร็จเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มา นั่งเล่นนะคะ ก็ วันนี้รจนาก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้รจนาก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ไม่มีโรคไม่มีภัยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจคิดไว้นะคะ ทุกๆเรื่องนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ก็ขอกราบสวัสดีเลยแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.